คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมก่อนที่เรานะครับจะไปดูหัวใจศิลาตอนอวสานกันนะฮะเรานะครับผมจะมาอ่านข่าวนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับเป็นข่าวเรตติ้งนะครับผมของเรื่องหัวใจศิลานะครับแล้วจะมาดูกันว่าตอนอวสานเนี่ยเรตติ้งจะพุ่งถึงเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆเรื่องหัวใจศิลาเนี่ยก็เป็นละครช่องวันเรื่องหนึ่งที่เรตติ้งสูงสำหรับช่องวันนะก็คือขึ้น3เนี่ยเคยติด3กว่าๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นละครที่เรตติ้งสูงแซงละครช่อง3เนี่ยมาหลายเรื่องแล้วนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยก็ติดอันดับอยู่ประมาณ 7-6 หรือเงี้ยอยู่หลายสัปดาห์แล้วเหมือนกันนะครับช่วงที่ใกล้ๆตอนอวสานเนี่ยซึ่งละครช่อง3เนี่ยก็แพ้หัวใจศิลาเนี่ยหลายๆเรื่องนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาอ่านข่าวเรื่องการแย่งเรตติ้งช่องใหญ่กันนะครับแล้วก็ตอนอวสานเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปเรตติ้งของละครเรื่องหัวใจศิลาอีกทีนึงแล้วกันเนาะโอเคครับเครดิตจาก www.tvpoolonline.com นะครับหัวใจศิลาสุดแกร่งแย่งเรตติ้งช่องใหญ่ต่อเฟิร์นแจ้งเกิดนะครับเนื้อของข่าวเขาได้บอกไว้ว่ากำลังจะลาจอไปแบบคนทำงานหายเหนื่อยสำหรับละครรีเมคหัวใจศิลาของช่องวันที่เป็นการหยิบละครดังสมัย Exact เคยทำละครป้อนให้กับทางช่อง 5 ใหม่ๆนำหยิบมาทำใหม่เพราะกระแสตอบรับดีเหลือเกินเรียกได้ว่าดีเกินคาดเลยก็ว่าได้แม้เว็บแรกที่ได้ยินว่าช่องวันจะหยิบเอามาทำกระแสตอบรับก็ไม่ค่อยเอิกเกริกนักแถมพอวางตัวดารานำพระนางรุ่นใหม่ต่อธนภพกับเฟิร์นนพจิราก็ยิ่งถูกมองว่าไม่น่าจะเอาอยู่ถึงจะมี2ดาราใหญ่ที่มีฝีมือร้อนอย่างแอนซีเรียมและนุ่นศิรพันธ์คอยประคองก็เถอะเพราะเวอร์ชั่นเก่าปี 2550 ฝีมือผู้กำกับฝีมือเนี้ยบสันสีแก้วหล่อพระนางบี้สุกิจฟางพิชยาและลูกเกดมาทินีจะแท็กทีมทำงานกันไวดีมากแต่พอละครลงจอเท่านั้นแหละกระแสพลิกผันคำวิจารณ์ดูแคลนเงียบหายไปกลายเป็นคำชมที่สาดใส่มาให้ทั้งกับดาราและทีมงานเวอร์ชันนี้ฝีมือผู้กำกับธนวัฒน์ปัญญารินทำได้สนุกชวนติดตามไม่แพ้กันเลยต่อธนภพรับบทหนุ่มที่พกความแค้นมาเต็มอกได้มีพลังเป็นการก้าวพ้นภาพดาราวัยรุ่นมาเป็นพระเอกนำเดี่ยวๆที่เอาอยู่จริงๆขณะที่นางเอกไซส์มินิเฟิร์นนพจิราก็แจ้งเกิดเต็มตัวหลังจากพอเห็นแววมาจากเนตรนาคินตัวเล็กๆหน้าคมขึ้นกล้องฝีมือเด่นเคมีคู่นี้ยิ่งเสริมส่งให้บทชวนจิ้นชวนฟินและบทตบจูบบิ้วอารมณ์แฟนๆได้ถึงรสชาติและแน่นอนเชื่อเฉือนบทกับรุ่นใหญ่แอนซีเรียมและนุ่นศิริพันธ์เป็นสีสันที่ช่วยชูรสให้ละครเวอร์ชันนี้ถึงอารมณ์ครบเครื่องจริงๆตอนนี้ก็ยืนยันได้จากเรตติ้งระดับ2กว่าๆมีแต่3เอาซะด้วยซึ่ง เรตติ้งระดับนี้ของช่องวันถือว่าเยอะมากแม้ช่วงที่ออกอากาศแรกๆเจอกระดูกชิ้นใหญ่ๆชนโครมเอาอย่างละครฟอร์มยักษ์กระแสร้อนเรตติ้งแรงอย่างเรื่องกงกรรมและหลงเงาจันทร์ของทาง2ช่องใหญ่ซึ่งถูกวางคิวเป็นละครต้นสัปดาห์ซ้อนเรตติ้งวันจันทร์อังคารแต่พอประคองตัวได้และหลังจาก2เรื่องละครฟอร์มฮอตลาจอก็เบียดเรตติ้งสู้เรื่องที่มาแทนได้แบบคู่สูคู่สีไม่มีแพ้หลุดลุ่ยมีแต่ตีคู่และแอบแซงชนิดที่ทำเอาละครช่องใหญ่บางเรื่องออกอาการกระแสหดเรตติ้งหายซะด้วยซ้ำอันนี้เป็นละครเรื่องอะไรหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับเพราะว่าจบไปแล้วแหละนะฮะแกร่งเบอร์นี้ก็เลยทำให้ละครที่กำลังจะลาจอไปแบบหายเหนื่อยแถมยังแจ้งเกิดพระนางรุ่นใหม่ของช่องวันที่ฝีไม้ลายมือแสดงให้เห็นพัฒนาการและคาดว่าจะเป็นอนาคตใหม่ที่จะก้าวมาสู่พระนางซุปตาแถวหน้าของวงการได้ จะเป็นอนาคตใหม่เห็นชื่อนี้แล้วรู้สึกชื่นใจนะแล้วยังเป็นการประกาศสัปดาห์ว่าละครช่องวันไม่ได้แค่มีประดับไม่ใช่แค่เป็นตัวเลือกแต่เป็นช่องที่มีละครทีวีที่เป็นรายการหลักซึ่งปักหลักสู้ละครช่องใหญ่ได้แบบมีลุ้นทุกเรื่องนะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะมีกระแสที่แบบอยากให้ต่อธนภพแล้วก็เฟิร์นเนี่ยกลับมาเล่นละครคู่กันครั้งนะครับแต่ว่าเหมือนต่อธนภพนะครับมีละครที่กำลังจะลงเนี่ยแต่ไม่ได้คู่กับเฟิร์นนะครับและเฟิร์นก็มีละครอีกเรื่องนะครับที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้คู่กับต่อธนภพเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นละครที่ต่างคนต่างเล่นเป็นพระนางนะครับคนละเรื่องกันไปนะครับรู้สึกว่าอีกเรื่องนึงนะครับผมเฟิร์นเนี่ยจะได้เล่นคู่กับฟิล์มธนภัทรนะครับส่วนต่อเนี่ยก็จะประกบกับเพลงขวัญนะอันนี้เป็นกระแสข่าวนะครับแต่ว่าก็รอทางช่องเนี่ยจัดพิธีบวงสรวงกันละกันนะฮะโอเคนะครับลุ้นกันว่าคู่นี้เนี่ยจะได้กลับมาเล่นคู่กันอีกไหมนะครับหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยอยากให้มีหัวใจศิลานะครับผมในภาค2นะฮะซึ่งถ้าเราเห็นว่าอรุณา 2019 สร้างได้ศิลา 2020 ก็น่าจะมานะถ้ามันเรตติ้งดีขนาดนี้แต่ว่าถ้าภาคต่อมันก็เรตติ้งมันก็ถ้าจะหวังเรตติ้งอ่ะก็คงจะแบบคงไม่ได้ปังขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าสร้างขึ้นมาเพื่อให้แฟนๆเนี่ยเฮ้ยหายคิดถึงเนี่ยก็โอเคนะเป็นแบบว่าซีรีส์สั้นๆเหมือนเรื่องอรุณา 2019 ก็โอเคนะครับโอเคครับยังไงก็ติดตามตอนอวสานละกันมาลุ้นกันว่าเรตติ้งตอนอวสานเนี่ยจะเท่าไหร่นะครับใกล้แล้วนะครับใกล้ลาจอกันแล้วใกล้ที่ผมจะได้ ไม่มีคลิปที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องหัวใจศิลาแล้วเพราะว่าละครลาจอไปทุกอย่างมันก็จะเงียบลงนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะยังไงก็เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป